ออกกลางต้นแบบชี้ข้างบนเลยเนาะ
เนี่ยลม มาเฮียเร็วเดี๋ยวดัง
อันนี้ต้นกล้วยอะไรครับพี่
มันเป็นกล้วยน้ำว้า
อืม ก็คือมันแปลกตรงไหนพี่ที่มันขึ้นทางทางกลางหน่อขึ้นมาหรือยังไงพี่
มันก็เคยมีข่าวนะ เคยมีข่าวอยู่
แต่มันมันแปลกตรงไหนครับพี่ต้นต้นกล้วยน้ำว้ามันมันมันแทงมันแทงหน่อตรงกลางหรือพี่หรือยังไงฮะ
ก็เคยเห็นนะก็ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่นะผมไม่รู้เขารู้
อ๋อ
ก็ลองดู มันไม่ได้เสียอะไร คนปลูกเขาบอกเป็นกล้วยน้ำว้า
อืมและทีนี้คือเขาอะไรอ่ะเขาออกที่เขาเรียกว่าอะไรนะออกปี
ใช่ครับออกผลนั่นแหละเป็นปลีกล้วยอะ
อืม อ่า
แต่มันก็แปลกที่มันออกมากลางต้น
ออกมากลางต้นใช่ไหม
อืม
มันก็เคยมีลงข่าวอยู่นะ
และทีนี้ ค่ะและทีนี้เขาก็ชี้ขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยนะพี่นะเขาไม่ปกติเขาต้อง
ใช่ครับ
ลงข้างล่างถูกไหม
เป็นอะไรที่แปลก
อืม
เพราะ ออกกลางต้นข้างบนมันก็ตาย
ค่ะ
เหี่ยวแล้วก็
อืม
ตัวนี้มันแย่งน้ำกินหมด
อืม
เพราะกล้วยมันกินน้ำเยอะ
ค่ะ
วันน่าจะประมาณห้าลิตร
แล้วทีนี้ก็เลยมาจุดธูปขอหวยกันเหรอ
ต่อวัน
ขออะไรนะ
ก็ขอหวยไหมก็ขอโชคขอลาภไปแหละธรรมดา
ค่ะ อืมอืม
เวลาเราเห็นอะไรแปลก
ค่ะแล้วเคยมีถูกบ้างบ้างหรือยังคะพี่
ๆฮะ
เคยมีถูกหวยกันบ้างหรือยัง
ยังนะครับสี่ไอ้งวดไหนที่มันออกสี่หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
แต่เขาคนมันตีไม่เป็นบ้านนี้ครับแม่เป็นสี่ทับเจ็ด
อืม อืม
ถ้าตีทับเป็นหนึ่งก็ถูกนะ
อ๋อ อืม
อืม
ผมก็เพิ่งเห็นครับก่อนที่มันออก มันหวยมันมันออกไปแล้วไง
อืม
อืม
เพิ่งจะบอกเนี่ยผมก็เออมันแปลกดี
อืม
ก็เลยไปซื้อผ้าสามสีมาจุดธูปบอก
อืม
เผื่อจะมีโชคมีลาภนะพี่นะ
เป็นอะไร ฮะ
เผื่อจะมีโชคมีลาภบ้าง
ใช่ครับ
เมื่อกี้อธิษฐานว่าไงบ้างครับพี่เห็นเมื่อกี้นั่งอธิษฐาน
ก็เขาขอให้ถูกหวยตามภาษานะครับ
ครับอืม
อะไรที่มันแปลกๆตามภาษาใครก็อยากถูกนะหวย
มีมีขออะไรไหมครับถ้าถ้าถูกแล้วมีอะไรมาจะมาแก้ไหมครับ
อ๋อคราวที่แล้วผมจุดบอกว่าจะว่าจะเอาไข่กับหัวหมูมา มาแก้บนขอให้ถูก
อ๋อ อืม
อ่า ลูกมีโชคมีลาภบ้างนะ
เห็นไหมพี่เห็นเป็นตัวเลขไหม
ยังไม่เห็นนะครับ เพราะมีเลขในใจ คราวที่แล้วมันเคยหนึ่งมันต้น เหมือนกันนะ บ้านพี่ชายกับใครก็ วัดพระเงิน บางคูรัด
ลูกหลาน ชื่อชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อน้อง
นาง เอาชื่อจริง
ชาญชัย มันไม่พอมั้ง อยากไปไหน
แล้วทุกวันนี้เขาพักอยู่ไหน
หาไม่รู้อ่ะแต่ก็คือ ฮะ
ก็ไปเอาตรงโน้นตรงนี้มาเยอะแยะไปหมดแล้ว
ลัด
เนี่ยเหรอนี่เขาบ้านพี่เหรอ บ้านอยู่ข้างในป่าตรงนี้เหรอ
กลาง
อย่างเงี้ย
ผมเคย เมาทีเดินตกไปข้างทาง ข้างล่างมันเป็น มันนมมือใช่ไหมแล้วข้างบนก็เป็นดอกบัว
อืม
อื
มันแค่หนัก
ม
อืม นี่ตอนนี้เขาก็คือออกลูกแล้วใช่ไหมเป็นลูกๆแล้วนะ
อ่า
เป็นผลกล้วยแล้ว
นี่มันก็คงน่าจะกันแค่นี้แหละ
อืม
แต่ข้างบนก็ยังออกนะ
ค่ะ
มันก็ออกไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย
แต่เขาก็แปลกนะพี่นะปกติกล้วยเนี่ยถ้าอ่างนะ
ใช่มันจะออกข้างบนแล้วมันจะย้อยลง
จะชี้ลงข้างล่าง อ่าง
ตาม
แต่นี่ชี้ขึ้นข้างบนเลย
ใช่
แล้วออกเยอะเลยนะนะหลายหวีนะพี่นะ
หวีไม่ไหว
หนึ่งแปดใช่ไหมครับพี่ ถ้าถูกนี่จะแก้บน
ครับ
มีมีอะไรบ้างครับพี่
ก็มีหัวหมูกับไข่เก้าสิบเก้าฟอง
อืม อืมประมาณสักกี่วันแล้วครับคุณลุงครับ
โอ้ตอนนี้ก็ประมาณลุ่มเดือนแล้วมั้ง
อืมเป็นต้นกล้วยต้นอะไรครับคุณลุงครับ
กล้วยน้ำว้าครับ
กล้วยน้ำว้าอ๋อเออเขาออกลูกยังไงครับกล้วยน้ำว้า
ครับ ปกติก็เรื่องงานมันมีตัวอย่างออกลูก ปกติถ้าถ้าถ้าแกนแกนอย่างเงี้ยจะออกลูกไม่ดีเลยแต่นี้ก็ออกลูกอยู่ดีออกก็ดีเลย
อืม อ๋อก็คือมาออกกลางต้นถูกไหมฮะ อ๋อเขาออกกลางต้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ อย่างนี้คือประมาณสักกี่ปีแล้วครับต้นนี้
อายุกล้วยมันก็ประประมาณร่วมปีอะฮะมันถึงจะออกลูกปีหนึ่งแหละออกลูก
ครับ อืม
แต่นี้ต้นมันไม่งาม
อืมคุณลุงนี่มาพบมาเจอยังไงครับว่ามาเจอต้นกล้วย
อ๋อเขาอยู่หน้าบ้านผม
อ๋ออยู่หน้าบ้านคุณลุงเลยเหรอครับอ๋อ
ครับ นะผมก็ปลูกเขาไว้ได้แหละปลูกไว้ไว้กินเล่นนั่นแหละ
ก็วันไหนคุณลุงมาดูมาวันไหนที่เพิ่งมาเห็นนะครับวันไหนจำได้ไหมฮะ
โอ้ผมก็ถ่ายไว้ต้อง
ประมาณ ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ไหมคุณลุง
ได้ตอนนั้นนี่ไงผมถ่ายไว้ตอนนั้นยังเล็กกว่านี้เลย
โอ้
ตอนถ่ายไว้ตอนนั้นผมเห็นก็ก็แปลกใจเฮ้ยทำไมมันออกอย่างนี้
ครับ
แล้วมันออกสวยดี
โอ
<laughs> แล้วมันออกลูกเยอะดีเท่านั้นแหละ
้
ออกกลางต้น
อืม
อ่ามัน
มาออกกลางต้นด้วยนะคุณลุง
แล้วมันออกขึ้นไปแล้วทำไมมันลูกเยอะปกติถ้ากล้วยอย่างสภาพไม่อย่างนี้มันจะออกแค่หวีหวีเดียวเองนั่นแหละ
อืม
ผมก็แปลกใจก็เลยบอก บอกเจ้าน้องเขาให้ดู
ครับ
เจ้าน้องก็เลยมาจุดธูปจุดเทียนแล้วผมบอกว่าเฮ้ย
อ๋อ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
เออ